สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายน ถึงวันที่ 15 ตุลาคม ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายนนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไป ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว หรือดูเป็นแนวทางนะคะ เป็นเพื่อนแม่หมอไปพร้อมกัน ชุดแรกนะคะ ความรักชาวราศีกันย์นะคะ ไม่ระบุสถานะ ชุดที่2นะคะ คนโสด ชุดที่3 คนกำลังคบหาคุยกันอยู่นะคะ ไป ชุดแรกนะคะ คนกำลังคบหาคุยชุดแรกไม่ระบุสถานะ นะคะ ขอให้หมอตั้งสติแป๊บนึง ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มีไพ่ The Fool นะคะ เป็นเมนหลัก เป็นไพ่หลักของชาวราศีกันย์นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นอิสระ นะคะ มีความรู้สึกเป็นอิสระ อาจจะก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ชาวราศีกันย์อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะคะ มีปัญหาเรื่องของความรักเขากับเราอาจจะเหินห่างไป เขาอาจจะห่างเราไป นะคะ หรือว่าเขาช่วงนี้เราต่างคนต่างอยู่คนละที่คนละมุมนะคะ บางท่านอาจอยู่ต่างประเทศ บางท่านต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ หรือนะสถานะตอนนี้ก็ต่างคนต่างอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เริ่มห่างหายกันไป สำหรับบางคู่นะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้หรือเขา หรือเราเป็นฝ่ายเดินออกมาก็ได้นะคะหรือเขาเดินจากเราไปก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย เกิดอิสระนะ อยู่ใน มุมนะคะอยู่ในช่วงเวลาที่ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะของการต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ มองไปข้างหน้ามุ่งมั่นไปเรื่องของการ หาเงินนะคะเรื่องของการงานนะชาวราศีกันย์นะคะแล้วก็ ขยันขันแข็งนะช่วงนี้อยู่แล้วแหละนะเพราะมีไพ่ราชินีไม้เท้าเนาะก็คือเรื่องงานเรื่องเงินไปด้วยแหละแต่ในขณะเดียวกันความรักก็ยังไม่เอื้ออำนวยกับเราเท่าไหร่ในช่วงนี้นะเขากับเราอาจจะมีปัญหากันนะคะเป็นไพ่5เหรียญ มีปัญหากันต่างคนต่างอยู่ที่ต่างคนต่างอาจจะงอนกันง้อกันอยู่นะคะสถานการณ์นี่ก็คือโอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเรื่องของความรักนะคะชาวราศีกันย์แต่ก็อยากใจนึงนะชาวราศีกันย์อาจจะอยากเป็นเด็กถือไม้เท้านะคะอยากจะขอเริ่มใหม่ถ้าหากเรามีปัญหากันอยู่ตอนนี้ฉันก็อยากจะ ขอคืนดีนะคะ ส่งข้อความไปของอนง้อเกิดขึ้นนะคะ5เหรียญ หรือส่งข้อความเขาอยู่ห่างไกลต่างคนต่างอยู่คนละที่นะคะก็อยากจะถ้าหากตอนนี้ ผิดใจกันหรือว่าไม่เข้าใจกันก็อยากจะให้หวนคืนกลับมาใหม่นะคะความรู้สึกอยู่ในมุมของตัวเองนะคะเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้คิดอยู่คนเดียวนะคะ มีอะไรก็คิดอยู่คนเดียวก็อยากจะ กลับมาคืนดีรอเขากันรอเขาเหมือนกันยังลืมไม่ได้แหละนะนี่เลยเป็น10ดาบนะคะตอนนี้สถานการณ์10ดาบแล้วก็เดินจากไป10ดาบแล้วก็เดินจากไปนะมีใครคนหนึ่งเดินจากไปนะหรือเราเดินจากเขามาหรือเขาเดินจากเราไปนะคะเนี่ยไปเดิน แอบหายไปจากเรานะคะเขาแอบหายไปจากเรา ความรู้สึกของเราอยากจะมีการขอคืนดี หรือเราเขาอยู่ ไพ่สรุปเป็นไพ่ ราชาเหรียญแล้วก็เด็กถือดาบแล้วก็ นะคะ อัศวินถ้วยใจหนึ่งก็อยากหวนคืนกลับมาใจหนึ่งก็แอบดูแอบส่องเขาอยู่นะแต่พลังงานของราชาเหรียญก็ยังมีนะคะความเป็นตัวเองก็ยังไม่อยากนะคะไม่อยากจะไปแสดง ความเป็นตัวเองความไปขอคืนดีเขาเท่าไหร่อ่ะก็ยังมีตัวเองอยู่อ่ะไม่ผิดนะฉันไม่ผิดนะใช่ไหม ก็ยังมีความดื้อดึงในตัวเองอยู่นะคะใจเราชอบเขารักเขาแต่ทำเป็นแบบว่าไม่ง้อก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะต่างคนต่างไม่มาก็แล้วไปอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคือก็อยากเนี่ยนะคะเด็กถือดาบก็ยังแบบแอบดูแอบส่องเขาอยู่นะคะใจหนึ่งก็อยากจะไปขอคืนดีนะแต่ก็ใจเย็นอยู่หาช่องทางอยู่หรือเปล่า หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะหรือเขากำลังแอบดูแอบมองเราอยู่อยากจะกลับมาหรือชาวราศีกันย์เองนะคะอยากจะไปขอคืนดีกับเขานะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือกำลังมีปัญหากันเกิดขึ้นกำลังทบทวนกันอยู่หรือมีคนใดคนหนึ่งเดินจากเราไปนะเราจากเขาไปหรือเขาจากเราไปแต่ก็มีเกณฑ์ที่ว่าเราอยากจะขอคืนดีนะคะของชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ถ้าสำหรับชาวสองที่มีปัญหากับชาวราศีกันย์อยู่ตอนนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าชาวราศีกันย์ก็อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะคะถ้าเป็นไปได้ถ้าเรายังรักกันอยู่นะคะตอนนี้ก็ยังไม่ทำอะไรนะคะเป็นอัศวินเหรียญยังนิ่งๆอยู่กับที่ นะแต่ก็คิดอยู่กับคนละอยู่กับที่เหมือนกันแต่กำลังคิดอยู่เหมือนกันนะคะก็หลายเรื่องหลายราวแหละเรื่องการเงินด้วยการงานด้วยเรื่องความรักด้วยนะคะก็คิดหลายหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยคือน่าจะ เขาเดินจากเราไปหรือว่าเขาห่างหายเราไปนะคะทำให้เรา มานั่งคิดอยู่คนเดียวอยากจะขอเริ่มใหม่แต่ฟูตอนนี้ก็มีความรู้สึกดีนะฉันก็ทำงานของฉันไป การงานการเงินของฉันก็กำลัง ขยันขันแข็งนะคะเป็นราชินี ไม้เท้านะคะชุดแรกขอให้แนะนำนะมีเกณฑ์ที่ ชาวราศีกันย์กับความรักของเขาจะสมหวังหรือไม่นะคะขอไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำนะคะชุดนี้ไพ่แนะนำไพ่เล็ก เด็กถือดาบ10 เหรียญ7ถ้วย ใจหนึ่งก็อยากกลับมาเหมือนกัน นะเรื่องราวก็ก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องราววุ่นวายความคิดหรือว่าความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะคะทำให้ทุกอย่าง มีปัญหาเนาะ นะคะแล้วก็เป็นเด็กถือดาบตอนนี้ก็เหมือนกับต้องระมัดระวังตัวหรือไม่ก็แอบส่องแอบมองกันอยู่แล้วมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาไหมคะขอไพ่ แนะนำค่ะมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาไหมสำหรับชาวราศีกันย์ที่กำลังมีปัญหาอยู่หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินจากไปหรือเราเองนะคะเรายังคิดถึงเขาอยู่นะคะหรือว่าอยากให้มีการหวนกลับมาเนี่ยนะคะ อัศวินถ้วย The Sun ค่อยเป็นค่อยไป นะคะค่อยเป็นค่อยไป บางท่านอาจจะเป็นต่างชาติต่างจังหวัดนะคะต่างชาติไม่ได้อยู่ด้วยกัน ต่างชาตินะ ต่างชาติก็ค่อนข้างจะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะค่อยเป็นค่อยไปหรือว่า อีกฝ่ายหนึ่ง ใจเราเนี่ย นะก็อยากเริ่มต้นใหม่แหละ นะคะใจเราก็อยากจะให้เขากลับมา แต่ว่านะมันมีไพ่เดทในความสัมพันธ์นี้ด้วย แล้วก็ Chariot ด้วย มัน ต้องใช้เวลา นะคะ มันต้องใช้เวลาไม่ง่าย เท่าไหร่นะคะ จากดูหน้าไพ่ไม่ง่ายเท่าไหร่กับการกลับมา เพราะว่าอยู่ที่ความเข้าใจของคนสองคนมากกว่า นะคะ การปรับความเข้าใจของคนสองคนมากกว่า เพราะเด็กถือเหรียญนะคะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาได้อยู่นะ แต่ก็ต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์ความสัมพันธ์ ถ้าใจของชาวราศีกันย์ยังรักเขาอยู่ยังห่วงเขาอยู่นะคะ มีไพ่ Chariot แล้วก็ไพ่ Death เนี่ย มันเหมือนกับว่า ต้องเคลียร์ปัญหานั้นให้จบก่อน ที่เขาเดินจากเราไปเพราะอะไรนะ เราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะ เขาถึงเดินจากไป แล้วนะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมา แต่ว่านะ ถ้าเคลียร์ไม่ได้นะคะ เขาก็จะจากเราไป โอกาสที่เราจะให้เขาหวนกลับมานั้นก็ยากแล้วนะคะ ก็อยู่ที่คนสองคน ด้วยนะคะ ถ้าใจของคนสองคนยังมีให้กันอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาอยู่นะ แต่ว่าถ้าเราไม่เคลียร์หรือต่างปล่อยเข้าไปเถอะนะ ต่างคนต่างอยู่ไป ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเขาก็ไปทางเขาเราก็อาจจะต้อง หยุดเพียงแค่นี้นะคะ ก็ลองพิจารณานะคะสำหรับชาวราศีกันย์ที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะจ๊ะ โอเค งั้นเราไปต่อเลยละกันนะคะสำหรับคนโสด วันนี้แม่หมอก็ มีไพ่พระพิฆเนศขออภัยค่ะ มี รูปนะคะ มีองค์พระพิฆเนศมาจากอินเดียนะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สำหรับท่านที่สนใจบูชานะคะ องค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีนะคะ จาก อินเดียนะคะ เมืองอะไรเนาะนะคะ เมือง มาจากเมืองปูเน่ใช่ไหมนะคะ เมืองปูเน่อินเดียนะคะ ถ้าท่านต้องการ บูชานะคะ มีองค์เดียวก็ เข้ามาหลายองค์เหมือนกันนะคะ ของพระอาจารย์ท่านนะคะ อยู่อินเดียก็สำหรับท่านบางท่านนะคะ ที่สนใจบูชาก็ทักแม่หมอได้นะคะ แล้วก็เหรียญนะคะ เหรียญพระพิฆเนศนะคะ ปางมหาเศรษฐี ค่ะวัดทัดคูเศษหรือเปล่าเมืองปุเน่นะคะ อินเดีย ขออนุญาตนะคะ เหรียญนะคะ เหรียญเล็กนะคะบูชา250 บาท แล้วก็เหรียญกลางนะคะ บูชา500 บาทนะจ๊ะ แล้วก็เหรียญใหญ่700 บาทบางท่านนะคะสำหรับบางท่านที่ต้องการบูชานะคะ จากเมืองปูเน่อินเดียนะคะ ต่อไปเราไปดูคนโสดกันบ้าง ไพ่คนโสดนะคะช่วงนี้ความรักของ ท่านเป็นอย่างไรมีแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนโสด คนโสดมีสี่ถ้วยนะคะมีสี่ถ้วย7ไม้เท้า2เหรียญ ไพ่เหรียญคนโสดค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเน้นเรื่องของการงานการเงิน คนโสด <laughs> คนโสดชาวราศีกันย์ลัคนากันย์4ถ้วย2ถ้วยนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเนื้อหอมหน่อยนึงนะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์ นะมาให้เลือกนะคะมาให้เราเลือกเนาะ นะเนี่ยค่ะ4ถ้วยนะคะเป็นเมลักนะช่วงนี้ก็มีเสน่ห์หน่อยนึง นะมีเสน่ห์มากไม่หน่อยละนะคะมีมากมีตั้ง หลายๆถ้วยหยิบยื่นความสัมพันธ์มาให้แต่คุณก็ยังไม่ตัดสินใจกำลังดูกำลังคบหากันไปก่อนดูไปนานๆนะคะต้องการคนที่จริงใจ นะคะชาวราศีกันย์ ความรักคนโสดนะคะ ต้องการคนที่จริงใจต้องการดูกันไปก่อนนะคะแล้วก็ต้องการหาคำตอบด้วยนะคะ7ไม้เท้าหาคำตอบ ตามที่ใจตัวเองต้องการ นะคะ4เหรียญตอนนี้ยังไม่เปิดโอกาสเท่าไหร่นะคะยังไม่เปิดโอกาสเท่าไหร่หรอกแต่ก็ยังคุยได้ นะสานความสัมพันธ์กันไปได้รู้จักกันไปได้เป็นมิตรสหายกันไปก่อน เทคแคร์ดูแลกันไปก่อนโอเคนะคะก็ฉันต้องการความถูกความจริงใจ นี่คือ เราหาคำตอบอยู่ คนที่เข้ามานะคะเขาก็รอเราอยู่เหมือนกันนะคะมีอยากสานความสัมพันธ์บางคนนะบางท่านอาจจะชอบเรามานานนะคะก็แอบดูแอบจีบเรามานานนี่แหละแอบสนใจนะแอบส่องเรามานานเหมือนกันนะคะสำหรับ บางคนนะแต่ก็นานพอสมควรเขาก็รอเราอยู่นะคะความรู้สึกนะคะความรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ดูแล้วจะดี นะคะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์แต่ใจของเรานั้นนะคะยังไม่เปิดเท่าไหร่นักเรายังไม่เปิดพร้อมที่จะ คบหาในสถานะที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ความว่าแฟนหรือคนรักนะคะแต่สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนได้เป็นมิตรสหายเป็นคนที่รู้จักคอยช่วยเหลือกันและกันดูใจกันไปแค่คนคุยก่อนก็ได้นะคะช่วงนี้จะดีนะแล้วก็เราจะได้คำตอบเพราะว่าความจริงใจเรามีความจริงใจให้เขาและเราต้องการความจริงใจด้วยอันนี้อาจจะเป็นสเปคหรือความคิดของเราและทุกๆทุกคนเนาะใครๆก็ต้องการความรักที่ดีแล้วก็จริงใจซื่อสัตย์ต่อกันนะคะแล้วก็ ไพ่10เหรียญนะคือความสุขแล้วก็แน่นอนนะคะมันมี5ไม้เท้าแล้วก็4ดาบบางครั้งมันก็ยังให้คำตอบกับเราไม่ได้นะคะในความสัมพันธ์นั้นเพราะมันมีความวุ่นวายมันยังขัดข้องในใจของเราคือยังบางทีเราก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่ในความรักคนโสดดังนั้นนะคะช่วงนี้ก็ดูไปก่อนเป็นไพ่ Hermit ไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่ราชินีดาบคือมุ่งมั่นนะจากประสบการณ์ของเราจากการที่เรา ถึงตรงนี้เรารู้แล้วว่าเราควรจะใจเย็นในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ไพ่1เหรียญก็คือมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินเรื่องของการทำงานส่วนเรื่องความรักนั้นต้องใจเย็นและเด็ดขาดหน่อยหนึ่งในเรื่องที่การที่เราจะคัดสรรหรือเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเมื่อเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคไหมมันพร้อมแล้วหรือยัง ตรงที่เราต้องการแล้วหรือยังอันนั้นไพ่แนะนำมาให้เราใจเย็นแล้วก็พยายามแบบ อย่าเร่งรีบเกินไปนะคะในความสัมพันธ์เรื่องของความรักที่เข้ามาณตอนนี้สำหรับชาวราศีกันย์ นะคะก็เหรียญเยอะนะคะมุ่งมั่นเรื่องงานนะคะมุ่งมั่นในเรื่องงานคบหาก็คุยกันไปนานๆไปก่อนอย่าเพิ่งปรีพรามอะไรนะคะค่อยๆดูกันไปนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เรื่องของคนโสดในช่วงเวลานี้นะคะมีคนเข้ามาก็ดูไปก่อนมีโอกาสที่จะเจอสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องใช้เวลาเป็น ตัวกำหนดและพิสูจน์ก่อนเท่านั้นเองนะคะสำหรับชาวราศีกันย์เรื่องของความรักเดือนนี้นะคะ16ถึงวันที่30 พฤศจิกายนนะคะต่อไปเราไปดูคนกำลังคบหาคุยกันอยู่กันบ้าง คนกำลังคบหาคุยกันอยู่นี้สถานะอาจจะนะคะไม่ชัดเจน แค่คนคุยนี่แหละนะคะ แค่คนคุย ชุดแรกนะคะเป็น ชุดแรกคือคนที่ชาวราศีกันย์คบคุยอยู่สถานะไม่ชัดเจนชุดที่สองนะคะเป็น ชาวราศีกันย์ มีแอบแฝง มีแอบแฝงมาด้วยนะคะเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ ไพ่แม่หมอค่อนข้าง เก่าๆหน่อยนึงนะคะ เป็นไพ่ครูบาอาจารย์ ชุดที่สองนะคะ ชาวราศีกันย์ แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสองชุดนะคะ เรามาดูชุดแรกกันก่อน ชุดแรกคนที่ชาวราศีกันย์ คบคุยอยู่นะคะ เป็นอย่างไรตามหน้าไพ่นี้ เขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะคะ ชุดที่สอง ของชาวราศีกันย์ ไพ่ของเรานะคะแม่หมอจะอ่านไพ่ของเราก่อนนะคะชาวราศีกันย์ ด้านล่างนะคะมีไพ่9ถ้วยมีไพ่7ไม้เท้านะ จากที่เราคุยกันมานะคะจากที่เราคุยกันมาก็เหมือนกับเรา เราเหมือนเปิดโอกาสให้เขานะคะเราเปิดโอกาสให้เขาในการคบหาคุยกันก่อน ดูกันไปก่อนสถานะไม่ชัดเจนนะคะศึกษาใจกันไปก่อนแค่คนคุยนะคะเป็นเพื่อนมิตรสหายคุยกันไปก่อนยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักถ้าโอเคนะคะไปด้วยกันได้เข้าใจกันได้หรืออยู่ในจุดที่ว่ามันเพิ่มพูนนะคะมันเติบโตนะความสัมพันธ์นี้ก็จะไปต่อได้นะคะไปถึงระดับที่ แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะแต่นี่นะเรามาดูไพ่ของเรา เรามีไพ่9ถ้วยแล้วก็ไพ่7ไม้เท้าเหมือนเราโอเคนะเราเปิดใจให้กับเขานะคะเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขอะนะแล้วก็ Empress นะคะความสุขไพ่ความสุขอยู่ในตำแหน่งของเรา10เหรียญก็อยู่ในตำแหน่งของเรา นะคะแล้วก็คำตอบหาคำตอบกับทุกสิ่งทุกอย่างในใจของเราเราคุยกับเขาคบกันไปก่อน สำหรับเขาเขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะเขาค่อนข้างจะ popular ก็ได้นะคะค่อนข้างมีตำแหน่งหน้าที่การงานนะแล้วก็มีไพ่9ถ้วยเหมือนกับเราต่างคนต่างมี9ถ้วยเราก็มีความสุขเราเขาก็มีความสุขก็คือคุยกันแล้วอาจจะถูกใจถูกคอเนาะอยู่ด้วยกันนะคะคุยกันมาอย่างนี้นะคะ แล้ว เขาเนี่ย นะคะเขาค่อนข้างมีไพ่ ไม้เท้า ราชาไม้เท้า7ไม้เท้า7หรือ6นะขออภัยค่ะ6นะคะ6ไม้เท้านะคะแล้วก็ราชาไม้เท้า ค่อนข้าง มีเสน่ห์มีตำแหน่งหน้าที่หรือว่ามีความโดดเด่น นะคะดังนั้นเนี่ย เหมือนมีคนเข้ามา ให้เขาเลือก อยู่เหมือนกันนะคะและเขาก็กำลังดูอยู่3ไม้เท้าและก็ไพ่ High Priestess นะคะก็ดูกันไปก่อนศึกษากันไปก่อนนะคะเขาอาจจะมีอีกคนหรือว่ามีคนเข้ามาคุยเขาอยู่เรื่อยๆแต่การตัดสินใจอยู่ที่ตัวเขานะคะการตัดสินใจอยู่ที่ตัวเขาอยู่เขากำลังตัดสินใจ เนี่ยเขากำลังดูอยู่1ไม้เท้านะคะการเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งเขาก็ดูอยู่ สำหรับเราเราเหมือนจะเปิดใจให้กับเขาชาวราศีกันย์เราโอเคนะคะจากที่เราศึกษาใจกันมาเขาก็โอเคกับเรานะเป็นเพื่อนมิตรสหายหรือแค่คนคุยที่ปรึกษากันได้นับว่าโอเคค่อนข้างที่จะเป็นผู้นำได้นะคะค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงเก่งหรือผู้ชายเก่งนะคะ เก่งนะคะทั้งคู่นะก็ เรามีความมั่นใจในตัวเขานะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับเขาแต่นะคะ1เด็กถือเหรียญนะคะแล้วก็3เหรียญก็คืออยากจะคุยอยากคบหากันไป นะแต่เขามี3ไม้เท้าแล้วก็ High Priestess เขายังมีความลังเลอยู่นะเขากำลังเลือกอยู่นะคะต้องการเขายังมีโอกาส เหมือนมีโอกาสคนอื่นหยิบยื่นความสัมพันธ์มาให้เขาอยู่แต่สำหรับเราอะนะก็มีความ ไม่มั่นใจอยู่นะคะเพราะ10ดาบอยู่ตำแหน่งเราเหมือนกันไพ่ที่ถูกซ่อนอยู่นะคะเราก็ยังแบบว่า เจ็บๆปวดๆอยู่นะถ้าหากว่าเขามีคนอื่นที่เข้ามาคุยอยู่นะมันยังไม่รุ่งเท่าไหร่นักแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะจะไปต่อได้หรือไม่สานต่อได้หรือไม่เรามาดูไพ่นะคะแนะนำ ไพ่ออกมาสวยขออภัยค่ะ ไพ่แนะนำระหว่างนะคะสถานะคนคุยของชาวราศีกันย์นะคะที่ดูกันอยู่3เหรียญนะคะก็ดูกันคุยคบหาคุยกันอยู่นะคะ Emperor นะ ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์1เหรียญนะคะ เด็กถือดาบ10เหรียญ มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะพัฒนานะคะ3เหรียญคุยกันไปก่อนนะคะ Emperor แล้วก็1เหรียญแล้วก็เด็กถือดาบนะคะก็มันยังจะ 100% หรือไม่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันก็ต้องใช้เวลาในการคบคุยในการศึกษาใจกันอยู่นะคะแล้วก็ดาบยังมีความระแวงต่อกันนะคะแล้วก็ไพ่10เหรียญ10เหรียญ1เหรียญขึ้นมามีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์มากขึ้นแต่ระมัดระวัง Emperor กับเด็กถือดาบนะคะบางครั้งความขัดแย้งคำพูด แล้วก็ความเอาแต่ใจด้วยนะคะแล้วก็ ต่างคนต่างไม่ยอมกันด้วยพลังแบบนี้นะคะก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีๆนี้นะคะไม่สามารถไปต่อได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่เพื่อนกันไป ดังนั้นนะคะในความรัก3เหรียญนี้อยู่ที่การคบคุยการพูดเจรจาปรึกษานะคะคอยห่วงใยคอยดูแลรักษาใจกันอันนี้จะเป็นหลักสำคัญนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณพัฒนามากขึ้นตอนนี้นะถึงเขาจะมี3ไม้เท้าถึงเขาจะมี Empress High Priestess นะคะแล้วก็เป็นไพ่9ถ้วยเขานะ ถึงแม้จะมีคนเข้ามาอยู่เพราะค่อนข้างมีไพ่6ไม้เท้าแล้วก็ราชาไม้เท้านะคะเขาค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่อาจจะ ฮอตอยู่พอสมควร popular นะคะมีความโดดเด่นมีความสง่างามนะคะออร่า สว่างไสวดังนั้นเนี่ยการที่จะมีคนเข้ามาสาวๆเข้ามาหนุ่มๆเข้ามาก็จะมีค่อนข้างมากกว่านะแต่เรานี่เปิดใจให้กับเขาอยู่แล้วเรารู้สึกมีความพึงพอใจอุ่นใจในตัวเขาอยู่แล้วแต่ดังนั้นนะคะเขายังมี Emperor แล้วก็เด็กถือดาบดังนั้นอย่าไประแวงหรือว่าไป คิดมากเกินไปนะคะใช้สถานะของความเป็นเพื่อนศึกษากันไปทั้งสองฝ่ายจะดีกว่าถ้าเขาคิดว่าเราใช่เขาก็จะสานความสัมพันธ์เขาจะจริงใจกับเราเลือกเราเองนะคะสำหรับชาวราศีกันย์บางทีเราไปหึงหวงหรือเราไปรู้สึกว่าไปคาดหวังตรงนั้นมากเกินไปทำให้เขาต้องถอยห่างดังนั้นก็ระมัดระวังอยู่มันยังไม่เต็มร้อยนะกับความสัมพันธ์นี้ชัดเจนนะคะเพราะว่ามันยังมี Emperor และก็เด็กถือดาบนั่นแหละนะคะคือคำพูด ระมัดระวังคำพูดที่ไปทิ่มแทงหัวใจนะทำให้ความสัมพันธ์คุณแย่ลงหรือลดลงนะคะ ดังนั้นนะตอนนี้ก็อยู่ในสถานะแค่คนคุย หรือว่าเป็นที่ปรึกษาคุยกันไปก่อน และก็ให้คอยเติมนะคะกำลังใจให้กัน คอยปรึกษาใจกัน และก็ดูแล ทนุถนอมน้ำใจนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณน่าจะดีขึ้นแน่นอน เพราะว่ามีไพ่1เหรียญแล้วก็10เหรียญรอคุณอยู่นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ที่มีความรักที่ดีณตอนนี้นะคะ ขอให้คุณสมหวังนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอด ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ